รู้จักส่วนประกอบของตัวเครื่องกันไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะเราจะมาดูฟังก์ชันที่หน้าจอจักรกันบ้างค่ะ ซึ่งหมวดหน้าจอหลักของเรานะคะ เราจะเห็นว่ามีช่องทั้งหมด 5 ช่องนะคะ ที่แบ่งอยู่ด้านบนนะคะ ตรงนี้จะเป็นหมวดของลายปักค่ะ กรอบแรกเลยนะคะ จะเป็นรูปแบบลายปักพื้นฐานค่ะ กรอบที่2นะคะ เป็นรูปแบบลายปักพิเศษค่ะ ของรุ่น NV 800E ค่ะ มีเฉพาะในรุ่นนี้นะคะ กรอบที่3นะคะ เป็นตัวอักษรลายดอกไม้ค่ะ กรอบที่4นะคะ เป็นรูปแบบตัวอักษรค่ะ ส่วนกรอบสุดท้ายนะคะ กรอบที่5ค่ะ จะเป็นรูปแบบกรอบลายปักค่ะ ถัดมานะคะ จะเป็นปุ่มเลื่อนแขนสะดึงค่ะ ให้เข้าที่หลังจากเราใช้งานค่ะ ตัวนี้จะ save ความปลอดภัยนะคะ หลังจากที่เราใช้งานจากเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราควรจะกดปุ่มนี้นะคะ เพื่อที่จะให้แขนสะดึงอะค่ะ กลับเข้าที่ค่ะส่วน 2 ปุ่มที่อยู่ข้างกันตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวแรกค่ะ จะเป็นปุ่มที่เรานำลายปักข้างนอกนะคะ ที่เรา save ใส่ตัว USB อะค่ะ เพื่อที่จะมา save ใส่ลงตัวเครื่อง ส่วนปุ่มตัวนี้คือปุ่มที่เรานำลายปักจากตัว USB ค่ะ เสียบเข้ากับตัวเครื่อง เลือกลายปักจากตัว USB ตัวนี้นะคะเป็นลายปักจากตัว USB ที่เรา save ใส่ตัว USB มาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำลายปักจากตัว USB ค่ะ save ใส่ตัวเครื่องค่ะ เราก็เลือกลายปักที่เราต้องการนะคะขึ้นมาค่ะ แล้วก็กดตัวนี้ค่ะ ตอนนี้ลายปักของเรานะคะ โดน save ใส่กับตัวเครื่องปักของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ จิ้มปุ่มตัวนี้ใหม่อีกรอบนึงนะคะ เห็นไหมคะ ลายปักของเราตอนนี้ค่ะ ได้ถูก save ลงในตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาที่เราจะเลือกใช้งานค่ะ หลังจากที่เรา save ตัวลายปักลงตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็แค่กดปุ่มนี้ขึ้นมาค่ะ ถัดมานะคะ เราจะมาดูตัวปุ่มต่างๆ ที่อยู่บนด้านล่างตัวนี้ค่ะ ปุ่มแรกตัวนี้นะคะ จะเป็นปุ่มย้อนกลับค่ะ ย้อนกลับการทำงานของเราค่ะ ปุ่มที่2นะคะ จะเป็นปุ่มล็อกการทำงานของตัวเครื่องทั้งหมด เมื่อเรากดปุ่มนี้นะคะ ตัวเครื่องค่ะ เขาจะหยุดการทำงาน เพื่อความปลอดภัยสำหรับเวลาที่เราจะร้อยด้ายสนเข็มเปลี่ยนเข็มหรือว่า ถอดตัวตีนผีออกค่ะ พอเราจิ้มปุ่มนี้นะคะ เราจะเห็นว่าหน้าจอจักรจะขึ้นตามรูปนี้นะคะ แล้วเครื่องเขาก็จะหยุดการทำงาน ไม่ว่าเราจะกดปุ่มใดของตัวเครื่องค่ะ เครื่องเขาก็จะไม่ทำงานค่ะ พอเราจะคลายล็อกนะคะ ตัวจักรให้ทำงานเหมือนเดิมก็แค่กดปุ่มนี้กลับค่ะ ถัดมา 2 ปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่มแสดงหน้าที่ผ่านมากับปุ่มแสดงหน้าถัดไปค่ะ ปุ่มถัดมานะคะ เป็นปุ่มยกเลิกลายปักที่เราเลือกเพื่อที่จะเลือกลายปักใหม่เข้ามาแทนค่ะ ปุ่มถัดมานะคะ จะเป็นปุ่มตั้งค่าการใช้งานเครื่องค่ะ ซึ่งภายในปุ่มนี้นะคะ ก็จะมีหัวข้อแตกย่อยๆออกมาอีกนะคะ ตามนี้ค่ะพอเรากดเข้ามาที่ปุ่มตั้งค่าการใช้งานเครื่องค่ะ หน้าแรกของเราค่ะ จะเป็นการตั้งค่าของสะดึงค่ะ ซึ่งขนาดของตัวสะดึงเราจะดูจากตัวนี้ค่ะ ว่าขนาดของสะดึงเราอยู่ที่ไซส์เท่าไหร่นะคะ ถ้าตัวนี้ค่ะจะเป็นขนาด 26 เซนคูณ 16 เซน เราลองสังเกตนะคะ อันแรกตัวนี้ค่ะ มันจะไม่มีจุด mark ตัวสีแดงอยู่ที่ตรงกลางค่ะ เดี๋ยวเรากดไปหน้าถัดมานะคะ ตัวนี้จะขึ้นตัว mark ตัวสีแดงตัวนี้ ตัว mark ตัวสีแดงตัวนี้จะเป็นตัวบอกถึงจุดกึ่งกลางของลายปักของเราค่ะ ทั้งนี้เราจะเลือกใช้แบบมีจุด mark หรือไม่มีจุด mark ก็ได้ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นปุ่ม on กับปุ่ม off ค่ะ ถ้าเรากด on ไว้นะคะ ลายปักที่จะแสดงบนตัวหน้าจอค่ะ จะแสดงเฉพาะลายปักที่สามารถใช้กับขนาดสะดึงที่เราเลือกไว้ด้านบนเท่านั้นค่ะ ขนาดสะดึงที่เมื่อกี้เราเลือกไว้นะคะ จะเป็นไซส์10 คูณ 10 เซนค่ะนะคะ เราจะเห็นว่าถ้าขึ้นโชว์ตัวสีขาวๆแบบนี้นะคะ พื้นหลังที่เป็นสีขาว ตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกลายปักค่ะ ขึ้นมาใช้งานได้ค่ะ แต่พอเรามาดูตัวลายที่ตัวด้านหลังนะคะ ที่มันเป็นแถบสีเทาๆค่ะ คือ 002 ตัวนี้ พอเรากดขึ้นมาค่ะ มันจะไม่สามารถใช้งานกับสะดึงของเราได้ค่ะ แต่ถ้าเรากดเลือก off จักรก็จะแสดงลายปักของเราค่ะ ทุกลายค่ะ ที่เป็นลาย 002 กับ 004 อะค่ะ พอเราเปลี่ยนมากดเลือก off ปุ๊บอะค่ะ พื้นหลังเขาก็จะโชว์เป็นตัวสีขาว ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกขึ้นมาได้ค่ะ ที่พอเราเลือกขนาดขึ้นมาปุ๊บ เราก็จะเห็นว่าขนาดของเราอะค่ะ มันเกินตัวสะดึงของเราที่เป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เราจะต้องกลับไปเลือกขนาดสะดึงค่ะ ให้พอดีกับลายปักของเราค่ะ ถัดมาหน้าที่2นะคะ หน้าที่2ค่ะคำสั่งแรกค่ะ จะเป็นคำสั่งการแสดงรหัสไหมสีปัก หรือจะแสดงเป็นชื่อสีไหมที่เราปักค่ะ เราก็จะเห็นว่าตัวไหมปักของเราค่ะ จะขึ้นเป็นรหัสนะคะ ตัวเลขค่ะ แต่ถ้าเราเลือกเป็นชื่อสีไหมปักค่ะ หน้าจอที่แสดงตัวไหมปักก็จะขึ้นเป็นชื่อสีของไหมปักค่ะ อันที่2ถัดมาตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นชนิดของไหมปักที่เราเลือกค่ะ อันที่3ตัวนี้นะคะ จะเป็นค่าความเร็วในการปักค่ะ ความเร็วในการปักนะคะ จะอยู่ที่ 350 นะคะ ฝีเข็มต่อนาที ถึงสูงสุดอยู่ที่ 850 ฝีเข็มต่อนาทีค่ะ ถัดมาหน้าที่ 3 นะคะคำสั่งแรกค่ะ จะเป็นการปรับค่าความตึงหย่อนด้ายบนค่ะคำสั่งที่ 2 นะคะ จะเป็นการปรับแรงกดทับของตัวตีนผีค่ะคำสั่งที่ 3 นะคะ อันแรกค่ะ จะเป็นการเลือกสีพื้นหลังลายปักสำหรับลายปักที่เราจะปักจริง อันนี้จะเหมาะสำหรับที่ถ้าเรามีผ้าที่เป็นสีต่างๆ แล้วเราอยากจะลองเทสกับลายปักเรา เราสามารถที่จะเลือกสีตามผ้าของเราได้ เราก็จะเห็นว่า ตัวภาพพื้นหลังนะคะ ที่เขาแสดงค่ะ ก็จะเป็นสีชมพูขึ้นมา เพื่อที่จะดูว่าลายปักที่เราจะปักอะค่ะ เหมาะสมกับผ้าเราหรือเปล่าค่ะ ส่วนอันข้างล่างนะคะ จะเป็นสีพื้นหลังของลายปักตัวอย่างค่ะ เดี๋ยวเราลองเลือกนะคะ เป็นสีเขียวค่ะ เราจะเห็นว่าลายปักด้านนี้ค่ะ ที่มันเป็นตัวอย่างลายปักของเรานะคะ พื้นหลังของเขาจะขึ้นเป็นตัวสีเขียวค่ะ แบบนี้นะคะ ในกรณีที่เรามีเป็นผ้า สีเขียวแล้วเราอยากจะดูกับทุกๆลายว่าเป็นยังไงนะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้ค่ะ หน้าที่ 4 นะคะคำสั่งแรกจะเป็นคำสั่งแสดงขนาดลายปักตัวอย่างค่ะ ถ้าเรากดเลือกอันเล็ก ลายปักที่จะแสดงขึ้นมาค่ะ มันจะเป็นกรอบย่อยๆ เล็กๆลงค่ะ แต่ถ้าเรากดเลือกขนาดไซส์ใหญ่ค่ะ กรอบที่แสดงก็จะเป็นกรอบที่มีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ ถ้าเราเลือกเป็นไซส์ขนาดเล็กนะคะ พอเรากดขึ้นมาปุ๊บอะค่ะ ลายปักที่จะแสดงค่ะ ก็จะแสดงไซส์ที่มีขนาดเล็กลง แต่มีจำนวนที่มากขึ้น แต่ถ้าเราเลือกเป็นตัวไซส์ใหญ่ค่ะจำนวนลายปักที่แสดงก็จะมีขนาดไซส์ที่ใหญ่ขึ้น แต่จำนวนก็จะน้อยลงค่ะคำสั่งด้านล่างนะคะ จะเป็นตัวเลือกแสดงหน่วยวัดค่ะ ว่าเราจะเลือกเป็นมิลหรือว่าจะเลือกเป็นนิ้วค่ะ ถัดมานะคะหน้าที่ 5 ค่ะคำสั่งแรกค่ะ จะเป็นคำสั่งที่สั่งให้เข็มขึ้นหรือลงเวลาที่จักรหยุดทำงานค่ะคำสั่งที่ 2 นะคะ จะเป็นคำสั่งเปิดปิดเสียงของตัวจักรค่ะคำสั่งที่ 3 นะคะ จะเป็นคำสั่งเปิดปิด screen saver เวลาที่เราเปิดเครื่องค่ะ คำสั่งที่ 4 นะคะ จะเป็นคำสั่งเลือกภาษาในตัวจักรค่ะ ซึ่งรุ่นนี้สามารถเลือกได้ถึง 16 ภาษาค่ะ หน้าที่ 6 นะคะคำสั่งแรกคือคำสั่งเปิดปิดไฟค่ะ เราสามารถที่จะปิดไฟจักรได้นะคะคำสั่งที่ 2 จะเป็นคำสั่งเลือกระดับความไวต่อแรงกดปุ่มการทำงานค่ะ ถ้าเวลาที่เรากดปุ่มการทำงาน เราอยากจะให้การตอบสนองของเครื่องไวอะค่ะ เราสามารถที่จะเลือกให้เลขมากขึ้นได้ค่ะ และหน้าที่ 7 หน้าสุดท้ายนะคะคำสั่งแรกค่ะ จะเป็นคำสั่งแสดงการนับระยะเวลานำเครื่องเข้ารับบริการ คำสั่งที่ 2 ค่ะ จะเป็นคำสั่งแสดงจำนวนฝีเข็มที่เราปักไปแล้ว คำสั่งที่ 3 จะเป็นแสดงตัวหมายเลขเครื่องปักของเราค่ะ และอันสุดท้ายค่ะ เป็นเวอร์ชั่นของโปรแกรมที่ติดตั้งมากับตัวจักรค่ะ และปุ่มสุดท้ายนะคะ บนตัวเครื่องของเรานะคะ จะเป็นปุ่มตัวนี้ค่ะ ปุ่มตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มแสดงการใช้งานเครื่องสอนการใช้งานเครื่องค่ะ พอกดเข้ามาในนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเขาจะแสดงรูปนะคะ ในเรื่องของการใช้งานจากเบื้องต้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการร้อยด้ายกอกระสวยนะคะ และการใช้งานปุ่มต่างๆ บนตัวเครื่องเราค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นการใช้งานของปุ่มจากรุ่น NV 800E ทั้งหมดค่ะ เห็นไหมคะว่าแต่ละปุ่มใช้งานง่ายมากค่ะ การตั้งค่าการใช้งานต่างๆ ก็ไม่ยากเลยค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่เพจ Facebook Brother จักรเย็บจักรปักคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ